สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิ้นท์สวัสดี นอนสวัสดีครับ พี่โจอี้สวัสดีครับคิดถึงจังคิดถึงเหมือนกัน ดีสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับกินอะไรก่อนเป็นอะไรนอน ไม่นอนโตแล้ว สวัสดีครับสวัสดีฮะ คุณแก้วสวัสดีฮะ สวัสดีครับ คุณป้าสวัสดีฮะ โอ้คนดูเยอะกินข้าวยังเนี่ยโอ้โห ไปกินชาบูไม่เขาเรียกปิ้งย่างปะ จะลองมองไปยังฟ้า เหนื่อยไหมไม่เหนื่อย คิดถึงใคร หนึ่งคนคุ้นเคย เกี่ยเหมือนพันคำที่ไม่ทัน ไม่ชอบคำถามว่ากี่ขวบแล้วเลย กี่ขวบแล้ว3 ขวบแล้วครับคุณเกียวสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนก็หมวกมาใส่ดีกว่าวันนี้ไปซื้อหมวกมาใหม่ นี่ นี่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 เรามีหมวกมาอวดด้วย ผู้ชม อะไรอ่ะสวัสดีครับพี่มังมาเจอนานเลยสวัสดีครับโย่พี่จ้าสวัสดีฮะ นี่หมวกเรา คุณโมโจ้สวัสดีฮะเด็กขี้อวด แน่นอนอยู่แล้ว เหนื่อยมากเลยค่ะอ๋อ ซื้อของเก่งนิดหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับขอท่าน่ารักน่ารักให้แคปหน่อย เฮ้ยทำไมแก้มใหญ่จังเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเล่นให้ฟังดีกว่าเล่นเพลงให้ฟังดีกว่า สามคนกินนมผงหรือกินนมกล่อง <laughs> ถ้าหากว่ามีน้ำร้อนก็กินนมชงฮะ แต่ว่าถ้าไม่มีนมชงกินนมกล่องใส่ขวดนมได้ มีคนอยากคุยไหมล่ะ นี่คนแรกเลยเนี่ยพี่จ่าคนแรกเลย เหนียงออกใช่
내가 내 손에 이때 내게 앉은
나를 이렇게เขาบอกว่า
일어나재어 내 모든 네 생각
จริงเหรอ
다른 지낸 테스 엔제 내 말에 우리는 전에 걷고 사 엔제 나들이 신나비 지지 않아 모는 모르게 한 저때는
อยากได้สินสอดเท่าไหร่ดีครับ ขอเป็นเค้กสักล้านหนึ่งครับ ไม่ดูพี่เอกเพื่อมาดูมังเลยนะเนี่ย โอ้โหเกลียดหน้ามาสุดๆ
다른 눈
เจ้ามังกรเสียเงิน
마
เฮ้ยพี่เฟียสสวัสดีครับ
지금이라 피에서 차려내 다름에 내
อะไรอะ ช่างมันแต่งค่ะหม่อมหมีจะเตรียมนม <laughs> หน่อมแนมมากอีมัง มึงกูก็ไม่รู้อ่ะพี่มังเลิกเล่นมีก็แล้วหรอก็ไม่ถึงกับเลิกครับแต่ก็ไม่ค่อยได้เข้าไป
영원으로
จากที่นอนเพื่อดูเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อ นี่ทุกคนขายหม่องหมี คนมันเป็นยาหม่องที่เราใช้บ่อยมาก หม่องหมีนะครับหม่องหมีใช้ดีมากครับพรีเซนเตอร์สีเหลืองเขาหน้าตาน่ารักมากครับ หม่องหมีอย่าลืมไปหาซื้อกันนะทุกคน มัมหมี่เยอะแล้วใช่นี่มัมหมี่ต้องมีหม่องหมีด้วย กลิ่นมันดีมากเลยกลิ่นสีแดงอ่ะดีมาก กลิ่นมันหอมเหมือนอะไรสักอย่าง อุ้ยคุณเตยน้อยใจสวัสดีครับ ทุกคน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 อยู่ตอนเราไอ้นี่ไหมตอนเรา cast ไหมทุกคนทุกคนทุกคน VJ เลิกเล่นแล้วหรือเปล่าไม่รู้แต่ แอดลบแอปแล้ว เฮ้ยผมโคตรเท่ เฮ้ยทำไปเล่นไปอย่างหล่ออย่างหล่อชงนมให้ลูกชาย <laughs> มาใช่ เตยมีลูกหลายหลายน่ารักเสมอแค่นี้เอ้ยขอบคุณครับ ทุกคนทุกคนมีใครอยู่ทันตอนเรา cast บ้างเราอยากรู้ว่าทุกคนได้แฮะโอเค ลูกเดี๋ยวมาหาหมอเอง ดีครับดีครับใช้ดีมากๆเลย มันมีหลายสีมากเลยนะแต่ว่ามันใช้หมดไปแล้ว2กระปุก เตยไม่ได้วิ่งไปตามถ่ายรูปใครอยู่หรอเอ้ยเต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 ยโดนอีกแล้ว ทุกคนกินข้าวหรือยังฮะ หน้าผากเรากว้างไปไหม โบเอ้ยเราไม่ได้เอาโบกลับมาโบอยู่กับพี่สาว ติดโบติดโบ อยู่ไม่ทันมัวแต่เลิกลากกับน้องโฟกใช่คุณโฟกน่ารักมากทุกคนคุณโฟกเจอกี่งานก็ friendly นะฮะ สวัสดีครับโอ้หัว ทำอันนี้ดีกว่าทานแคส สวัสดีครับโอ้ ทำไมผมมันติดกันขนาดนี้อ่ะ นี่เป็นหัวกระเทียม รู้จักหัวกระเทียมเปล่า ถ่ายแล้วค่ะพี่ว่าเวนดี้หยุดเวนดี้หยุดสิ่งนี้ พูดแบบปกติพูดปกติได้ไหม น้อยยังมีหวัดดีฮะ เปิดม่านไปตกใจเลยงงมากชวนคุยอีกเรื่องแล้วไหมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณโฟกน่ารักมากเลยนะครับทุกคนคุณโฟกแบบ friendly มากๆจริงๆเราเจอคุณโฟกก่อนหน้านี้วันที่16แล้วก็ มีโอกาสได้คุยกันใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็น่ารักกับเรามากเขาก็พูดดีกับเรามากนะแล้วก็มีเพื่อนเราคนหนึ่งอ่ะไปขอถ่ายรูปเขาก็ให้ถ่ายรูปเว้ย ขอทวายสักเพลงทวายร้องไม่เป็นอ่ะ ลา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 ใช่ฮะเดี๋ยววันที่26ก็ไปเจอกันอีกรอบหนึ่ง กับพี่โฟกอะนะใช่ไปเจอกันอีกรอบหนึ่ง26
ลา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  you and me and the moonlight อ่า
<laughs> อ๋อยน่ารักหมายถึงคุณโฟกแหละเตยอะสำหรับเตยอะมัง มันรักเรามันเก่าไปแล้ว มังก็น่ารักเฮ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะ <laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วนะ สวัสดีครับไม่เจอนานมากพี่มังใช่ไม่ค่อยเจอเลย กิษะสวัสดีครับสวัสดีครับมังไม่ค่อยได้รับงานแล้วอะเอ้ยคุณพัชชาพลาสวัสดีครับไม่รู้วันนี้พี่เขามาหรือเปล่า มีคำถามจากเวนดี้หรือเปล่าอ๋อ <laughs> ยี่หัวไปกินน้องโฟกเอ้ยน้องมังได้ไหมคะ ได้ฮะไปหาพี่โฟกไปหาน้องมังไปหาใครก็ได้ไปให้หมดเลย ร้องเพลงจีนให้ฟังหน่อย
快乐在那旁啰嗦，听着烧着了掌握，爱是一滴花烛糖果，一颗颗洒落。
มังกรอายุเท่าไหร่ลูก20กำลังจะ21ครับ
阳光流转在音波，轮到心的段落，好多情节舍不
อะ
得手，在心中发热，漫无终点，清风的心愿的不愿。
สมัครเป็นหม่ำหมีรับใหม่รับครับอันนี้ใครเป็นอะไรก็รับหมด
清风的心愿。
บินเบคเอาวิทไปยังไม่ได้กินเลย
我们
เดี๋ยวพาไปดูว่าของยังอยู่ครบเท่าเดิม ทุกคน เรามีเบคอวิทอยู่ในตู้เย็น นี่คือ เสบียงเรา อันนี้คือผลไม้ใช่ไหม ทุกคนดู ทุกคนดู เราจะไม่อ้วนได้ไงทุกคนดู หยิบออกมาหนึ่งอัน ทุกคนดู ทำไมมันมีแต่ฟ้าปะ มันไม่เห็นอะ อวดอายุ18แต่ขอเป็นหม่อมหมีไหม <laughs> อะไรเนี่ยถ้ากินแต่ไม่พาไปเลี้ยงข้าวนี่ไงยังเหลือ4กล่องครบเหมือนเดิมเลยแล้วก็มีโอ้ เป็นนี้ด้วย นี่อันนี้ชีสเค้กบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก ของเบเกอรี่ ตื่นเต้น ก็มี mango อดไปเจอเลยวันนี้ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร26 26ว่างๆไปเจอ Wednesday เฮ้ยแต่ไฟตรงนี้ ถ่ายสวยมากเลยแล้วก็เปิดตู้เย็น ก็มีงี้มีอะไรนะโอ้อะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ แล้วก็มี ข้าวกล่อง น้องพลอยจะเป็นมัมหมี่อีกแล้ว ก็มีข้าวกล่อง ก็ มีอันนี้ มีไข่ เรามีไข่เยอะมากเลยทุกคน ตู้เย็นของเราไม่เคยได้พัก ตู้เย็นเราไม่เคยได้พักนี่ทุกคนเดี๋ยวเราขายของดีกว่า <laughs> ไลฟ์หน้าตู้เย็นเราจะใช่อะไรคำถามเยอะจัง พี่มังทานอะไรถึงได้น่ารักแบบนี้ <laughs> มันนี่มันน่ารักจริงๆเลย นี่ครับมังกินอะไรนะครับน้ำพริกกากหมูตาพริกกระบูนะฮะเป็น <laughs> เกลียดตัวเองชิบหายเลย ก็ เปิงไฟนะไม่เป็นไร ก็เป็นน้ำพริกกากหมูที่อร่อยมากมากๆที่สุดในโลกนะครับกินแล้วก็จะน่ารักมากๆนะครับทุกคนสั่งได้ที่เราเลยนะครับทุกคนซองนี้35 บาท แล้วก็มีซองใหญ่อีกนะครับ รอแป๊บนึง แล้วก็ถุงใหญ่ปริมาณเท่านี้นะครับ อันนี้150พี่จาไม่เอาให้ไงของเตยอ่ะ อันนี้150 บาทครับ สั่งกับเราได้เลยนะครับแต่ว่าต้อง pre-order นะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ของไม่มีแล้วเพราะว่าไม่ได้ขายดีนะเพราะเรากินเองเพราะมันอร่อยมากจริงๆกินแล้วก็จะหน้าตาน่ารักนะครับ โฆษณาเกินจริงวะเนี่ย โดนตรวจสอบคือจบเลยนะ โอ้ เอาใหม่ เฮ้ย ทรงผมนี้ได้ไหมได้อยู่นะ ทุกคน อย่าลืมไปอุดหนุนพูดหยาบจะโดนตุบนะ ผมพูดเพราะนะครับ น้องมังเป็นคนจังหวัดไหนเป็นคนเชียงใหม่ครับ เราเสียงดังมาก เป็นคนเชียงใหม่ครับ จริงๆมังเป็นคนเชียงใหม่ มังพูดเหนือได้ด้วยนะอยากฟังเราพูดเหนือไหม อยากฟังพูดเหนือหรือเปล่าถ้าอยากฟังก็ต้องซื้อน้ำพริกกากหมูเกี่ยวอะไรวะ อายุน้อยกว่าเป็นมัมหมี่ได้ไหมได้ครับ ถ้ามีของกินมาแลก <laughs> ถ้ามีของกินมาแลก ดูจากตู้เย็นก็น่าจะรู้แล้วนะต้องซื้ออะไรมา ซื้ออะไรมาเส้น <laughs> โอ้ยหัวยุ่งมากถ้ามันเถอะนะทุกคน ถือว่าไม่เห็นอะไรบนหัวแล้ว อู้เหนือให้ฟัง สวัสดีครับผมชื่อมังกรนะครับ พี่มังน่ารักมากเลยคืออะไรแล้วเวนดี้อย่าปลอม <laughs> เวนดี้อย่าปลอมอยากฟัง พี่มังกรทำไมวาดรูปน่ารักจัง เราเป็นคนวาดรูปตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบวาดรูปใส่หมวกดีกว่า โอ้ผมมันน่ารำคาญจริงๆเลย ก็ชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กแล้วฮะแล้วก็ วาดรูปตั้งแต่เด็กเฮ้ย เหมือนกัปตันอะไรสักอย่างกัปตันเรือ เอ้ยเดี๋ยวเราไปเอารูปมาเราขี้อวดมากเลยนะทุกคน อันนี้นะครับ เป็นสมุดวาดรูปของเราตั้งแต่ม.5 อันนี้คือรูปแรกที่เราวาด